ขาตั้ง Top Angle เปลี่ยนรูปอาหารแป้งให้ปัง ปรับมุมถ่ายได้ทุกองศา ยึดได้ทั้งกล้องแล้วก็มือถือ ปรับความสูงถึง สองร้อยสิบ เซนติเมตร ยืดแขนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร ปรับมุมแขนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา แถมยังรับน้ำหนักได้เยอะมาก ช่วยให้การถ่ายภาพอาหารปังแบบมือโปร ยุคนี้ถ่ายภาพอาหารไม่ปังคือพังเลยนะ คนเราจะไปกินอาหารร้านใดร้านหนึ่งก็ต้องเข้าไปส่องเมนูร้านนั้นก่อน เพราะเดี๋ยวนี้คนเรากินอาหารด้วยตาก่อนปากเสมอ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขาตั้งมุมสูง Top Angle ทำอะไรได้บ้าง ดูนี่ จะถ่ายภาพหรือวิดีโอก็ทำได้หมด แล้วถ้าไม่มีก็จะลำบากแบบเนี้ย เป็นไง เห็นความสำคัญแล้วอะดิ ยังไม่พอนะ ตัวยึดกล้องยังเป็นหัวบอล ปรับมุมถ่ายได้ทุกองศา ยึดได้ทั้งกล้องแล้วก็มือถือ ปรับความสูงได้ตั้งแต่ หกสิบห้าถึงสองร้อยสิบ เซนติเมตร ยืดแขนได้อีก เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร และยังปรับมุมแขนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา แถมยังรับน้ำหนักได้เยอะมาก โดยการถ่วงน้ำหนักที่ฝั่งตรงข้ามให้สมดุลกัน ราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วการถ่ายมุม top ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แล้วใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองเล่นสินค้าใหม่ได้ก่อนใครที่หน้าร้าน Aiman shop เลยนะคะ แล้วคลิปหน้าเนี่ยจะมาแชร์ไอเทมอะไรดีๆให้เพื่อนๆดูอีก ก็กดติดตามกด subscribe ได้ที่ช่อง Aiman Studio อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดไอเทมอะไรดีๆจากแนทนะคะ คลิปนี้แนทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย